การแข่งขันหมากรุกไทย 32 เซียน สุดยอดเซียนนกกระจิบ พบกับ ช้างวังปู
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่น่าสนใจเกมหนึ่งนะครับ ที่เรานั้นจะพลาดท่านผู้ชมไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือเกมของอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับ เกมนี้นะครับเป็นรายการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ ปี 2566 อยู่ในรอบที่คัดเพื่อเอาแค่ 32 ท่านเท่านั้น โดยอาจารย์นกกระจิบฝั่งสีขาวครับ และอาจารย์ช้างวังปู ฝั่งสีแดง เดี๋ยวเรามารับชมเกมไปพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม เริ่มเกมได้เลยครับ ตอนนี้ สีขาวเปิดม้าขึ้นครับ และสีแดงเติมโคน ต่างฝ่ายต่างเปิดมาขึ้นมาแล้วตอนนี้ สีขาวนี่เปิดเป็นลักษณะมาตรฐานและสีแดงด้วยนะครับ สีขาวเปิดเบี้ยครับตำแหน่งที่ขอไข่สี่ สีแดงเดินเม็ด สีขาวเปิดเม็ดขึ้น จังหวะนี้สีแดงเปิดเบี้ยขึ้นมาตำแหน่งที่งองูห้า สีขาวสร้างเบี้ยคู่ขึ้นมาครับตำแหน่งที่กอไก่สี่เบี้ยคู่ดิบ สีแดงเดินเม็ด และจังหวะนี้สีขาวขึ้นเป็นม้าเทียมครับ สุดยอดเซียนนั้นเปิดเป็นม้าเทียมครับท่านผู้ชม สีแดงเปิดเบี้ยขึ้นมาที่ตำแหน่งชอช้างห้าและสีขาวเดินเรือ ยอเขาพระสุเมนตาเดินของหมากนี้สีขาวหวังจะแทงสูง สีแดงไม่ได้สนใจตรงจุดนั้นครับ เน้นที่ตีขุนอย่างเดียวขึ้นโคนทันทีครับตำแหน่งที่งองูเจ็ดและสีขาวยัดเลยครับ ยันโยธีตำแหน่งที่ขอไข่ห้าสีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงเปิดเบี้ยคู่ขึ้นสังเกตสีแดงมีครองเรือ ตาเดินของหมากสีขาวครับ เปิดเบี้ยครับเปิดทางให้เม็ดเดินตาเดินหมากสีแดง สร้างกำแพงเหรียญอันขึ้นมาตำแหน่งที่ชอชิงห้า สีขาวเดินเม็ดและจังหวะนี้สีแดงกินตัดทำลายฮวงจุ้ยสีขาวกินตอบโต้ จังหวะนี้พี่ช้างเดินเม็ดกันท่านผู้ชมครับ น่าแปลกใจจังหวะนี้เป็นจังหวะให้โคตรเซียนเดินกันท่านผู้ชม สุดยอดเซียนนั้นเดินเบี้ยขึ้นมาตำแหน่งที่งองูสี่ อีเหนาแทงกลิบ แต้มนี้สีแดงกินสีขาวกินและจังหวะนี้จะยอมเสียเม็ดหรือเปล่านะครับช้างวังปู่ ถอยเม็ดกลับครับแต่แต้มนี้ภาษาสนุกเรียกว่าสกลูกลับ แต่ตาเดินนี้จานสุดยอดเซียนนกกระจิบไม่สนใจครับ follow ตามเข้าไปครับตำแหน่งที่จอจานห้าครับนี่ครับ follow ฟาดชิงกินดำอีกทีนึงแต้มนี้ครับเป็นจุดตำแหน่งทิ่มสูง สีแดงไม่สนใจครับ เดินม้าแยกเขี้ยวตำแหน่งที่ชอช้างหกคู่กินสองสีขาวพัฒนาม้าขึ้นมาผูก ตำแหน่งที่ชอชิงสามเกมค่อนข้างรวดเร็วและเป็นเกมบุกทั้งสิ้น ตาเดินหมากสีแดงครับสีแดงเปิดเบี้ยครับตำแหน่งที่ยอหญิงห้าแต้มนี้แทงไม่ได้นะครับถ้าเกิดมีการกิน อาจารย์สุดยอดเซียนนั้นกินเรือก่อนครับซึ่งม้าต้องกลับไปกินตรงนี้ยังแข็งแกร่งอยู่ตาเดินนี้เป็นตาเดินของหมากสีขาว สีขาวพัฒนาโคนขึ้นมาตำแหน่งที่ชอชิงสองเสริมพระนคร แต้มนี้สีแดงเห็นท่าไม่สบายครับแต้มนี้ถอยโคนกลับหวังจะนำม้าขึ้นทำเกม เป็นตาเดินนี้ที่อาจารย์นกกระจิบนั้นรู้ทันครับ เดินม้ากลับมาตำแหน่งที่คอควาย1อาชาจำศีล และสีแดงเดินม้าหัวขึ้นมาขู่กิน2สีขาวพัฒนาขึ้นไปครับตำแหน่งที่งองู3อัญเชิญ6มังกรตาเดินของหมากสีแดงครับ สีแดงเดินขุนขึ้นและจังหวะนี้สีขาวพัฒนาขุนขึ้น น่าแปลกใจที่สุดยอดเซียนไม่เดินขุนเข้าวัง แต่กลับเลือกเดินขุนมาตำแหน่งที่งองู2นั่นเพราะว่าเดินม้ากลับมาและสเวกลับมาตำแหน่งที่จอจัน2ได้ในอนาคตนั่นเองเพื่อมีโอกาสผิดพลาดขึ้น ในมุมมองของการถอด AI นั้นจะเป็นแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งนัยยะด้วยนะครับนั่นก็คือ ผูกโคนไปในตัวเนื่องจากว่าเมื่อเกิดตากดขึ้นขุนทำงานแล้วตาเดินของหมากสีแดงจังหวะนี้ครับเดินโคนขึ้นมาตำแหน่งที่คอควาย7สีขาวยันโยธีขึ้นมาตำแหน่งที่ชอช้าง4ทะแย้ค้ำเสา สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกินตัดตาเดินของหมากสีแดงครับ ใช้เรือกินตัดครับลดโหลดครับ concession โหลด pressure เรือกินตัดตำแหน่งที่ยอหญิง1สีแดงเดินเรือมาขู่กินเบี้ยคว่ำครับสังเกต scouter ครับท่านผู้ชมครับ scouter ตอนนี้บอกว่าสีขาวเป็นต่ออย่างมาก สีขาวเดินเรือผูกตำแหน่งที่ขอไข่1และสีแดงเดินเรือที่กอไก่3ขู่จังหวะโจมตีนี่ทื่อๆเลยนะครับพี่ช้างครับกะจะกินม้าแล้วหวด2หรือเปล่านะ ก็ถึงจุดนี้ครับท่านผู้ชมครับขอฝากท่านผู้ชมนะครับถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่โดนใจกดแชร์เก็บไว้ชมนะครับ เมื่อท่านผู้ชมรับชมแล้วขอฝากท่านผู้ชมนะครับก็คือให้คะแนนทำทีมงานของเราด้วยนะครับว่าให้คะแนนได้เท่าไหร่นะ เต็ม10ให้ได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดให้ไม่เต็ม10ในเหตุผลอะไรที่ต้องปรับปรุงขอพิมพ์บอกหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าใดสนใจสนับสนุนผู้จัดทำก็ขอฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ของเราเลยครับสนใจสนับสนุนผู้จัดทำก็มีเลขวชอยู่ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับผม มาดูเกมกันต่อครับสีแดงเดินเรือมาตำแหน่งที่กอไก่3สีขาวเดินโคนขึ้นครับ ปักลูกถอยตำแหน่งที่ชอช้าง3ป้องกันการเดินม้าของหมากสีแดง และจังหวะนี้สีแดงชาร์จเลยครับเรือรุนลุกตำแหน่งที่งองู3กุมภกันทดน้ำแต้มนี้สีขาวใช้โคนกินสีแดงไม่รอช้าครับกินตัดเข้ามาตำแหน่งที่จอจาน5อินทราขว้างจักรตาเดินของหมากสีขาวใช้เบี้ยกินสีแดงกิน สีขาวเลือกที่จะกินเบี้ยตำแหน่งที่ชอช้าง5ครับ ตำแหน่งนี้เกิดอะไรขึ้นกับสีแดงกับสีแดงตกใจเล็กน้อยครับเป็นจังหวะตาเดินของหมากสีแดงครั้งหนึ่ง สีแดงเดินโคนครับตำแหน่งนี้ ขึ้นมาตำแหน่งที่ชอช้าง6ตาเดินของหมากสีขาวครับ สีขาวเดินม้ากลับมายอหญิง3และตาเดินหมากสีแดงกลับมาเป็นม้าเทียมรถ ตาเดินหมากสีขาวครั้งหนึ่งสีขาวขึ้นโคนทันทีครับ จังหวะนี้ครับขุนยักษ์จับลิงตาเดินหมากสีแดงเดินโคนขึ้นมาตำแหน่งที่งองู6นะครับ เสริมพระนครเตรียมจะแทงเบี้ยคู่ขึ้นมาครับตาเดินหมากสีขาวนั้น เดินเรือมาตำแหน่งที่จอจัน1มายาลาสะกดทับและจังหวะนี้ช้างวังปูยัดเลยครับ เนี่ยครับช้างประสานงาตำแหน่งที่จอจาน5หวังคูกินโคนและจังหวะที่จานนกกระจิบนั้น เคลื่อนเม็ดขึ้นมาทันทีตำแหน่งที่ฉอชิง4สังเกตว่าสีแดงเปิดเบี้ยไม่ได้ อินทราขว้างจักรครับตาเดินหมากสีแดงครับ ขึ้นขุนมาเลยครับตัวนี้ก็ช้างวังปูครับไต่บันไดเมฆ แต่ในสุดยอดเซียนไม่รอช้าครับใช้เม็ดกินตัดรุกเพราะมีตำแหน่งที่สำคัญอยู่คือตำแหน่งที่งองู5สีแดงใช้โคนกินครับ แต่นี้พี่ช้างดูเหมือนว่าใช้โคนกินนี่เสริมแรงเพิ่มไพรีให้กับอาจารย์สุดยอดเซียนไปหน่อยครับ สีขาวใช้โคนกินตัดตำแหน่งที่งองู5เนื่องจากว่าพี่ช้างอาจจะกลัวว่าจะเสียค่าสักหมากนะครับเพราะว่า โคนนั้น ยังไม่อยากเสียม้าตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพราะถ้าเกิดนำม้ากินเขาจะกินม้าหรือเปล่านะครับตาเดินหมากสีแดงครับสีแดงเสริมม้าขึ้นมาอีกที่คอควาย5ครับวิรุณจำบัง สีขาวรุกและจังหวะนี้สีแดงเดินขุนครับนาคมุดบาดา จังหวะนี้ไปแล้วครับสุดยอดเซียนนกกระจิบตำแหน่งที่ฉอชิง4วานอนแหกด่าน สีแดงกินและสีขาวใช้ม้ากิน จังหวะนี้สุดยอดเซียนครับสีแดงเดินม้าขึ้นมาหวังจะขู่กินเบี้ยคว่ำดูตานี้ของสุดยอดเซียนให้ดีครับ สุดยอดเซียนนำม้าตีรุกครับในตำแหน่งที่ยอหญิง5 Surprise Move นะครับแต้มนี้ถ้าเกิดว่ากินนะครับ สุดยอดเซียนได้ปิดประตูแพ้เลยครับเพียงแค่นำเรือกินเบี้ยก็ไม่มีทางที่สีแดงน่าจะชนะได้ พี่ช้างวังปูนั้นเห็นดังนั้นจึงไม่กินหรือเปล่านะครับ เดินขุนขึ้นมาครับตำแหน่งที่ยอหญิง6สีขาวเดินม้ามาครับตำแหน่งที่ชอชิง6และจังหวะนี้สีแดงเดินขุนพัฒนาเข้ามาลุยครับ ฉายเดี่ยวพันลี้ สีขาวเดินขุนเข้าชาร์จและจังหวะนี้สีแดงกินรุก สีขาวกินและสีแดงก็กินจังหวะที่สุดยอดเซียนนั้นชิงจังหวะโจมตีที่สวยงามครับ เนี่ยครับลิงถือลูกท้อเลยครับแต้มนี้ครับต้องได้ลูกหนึ่งครับตำแหน่งที่ชอชิง6สีแดงเดินโคนเข้ามาลุยต่อครับและสีขาวกินตัดทำลายฮวงจุ้ย สีแดงลุกสีขาวเดินขุนติดม้าเข้ามาครับ จังหวะนี้จันช้างวังปูดูเหมือนจะเซเล็กน้อยเดินม้ามาที่งองู7และสีขาวยัดเลยครับ ตำแหน่งที่ขอไข่7ตาเดินของหมากสีแดงครับสีแดงเดินโคนรุกและสีขาวเดินขุนแบบเงียบๆเลยครับ สีแดงเดินม้าขู่กินโคนจังหวะนี้นะครับสุดยอดเซียนนั้นเป็นต่อสักเบี้ยคว่ำ1ตัวจะให้นับหรือเปล่าครับ เมื่อเกิดการหงายเกิดขึ้นนะครับจะเกิดการนับสักกระดานครับนั่นก็คือเริ่มจาก1ถึง64ตาเดินของหมากสีแดงครับสีแดงเดินขุนนับ1แล้วนะครับ สีขาวเดินเรือกดนะครับมายาลาบสะกดทับสีแดงเดินขุนฉายเดี่ยวออกมาตำแหน่งที่จอจัน3และ สีขาวเดินเบี้ยหงายครับกะจะลุกลอยและกินม้าหรือเปล่า สีแดงเห็นจังหวะนี้ครับเดินม้ามาที่ชอช้าง4และสุดยอดเซียนนำเรือกดเอาไว้อีกครับ อาจารย์ช้างวังปูมีเซครับไอ้หนุ่มหมัดเมาแล้วตอนนี้สีขาวเดินยัดเข้ามาอีกครับอินทราขว้างจักรตาเดินหมากสีแดงเดินโคนถอยกลับไปและจังหวะนี้เรือชาร์จมาที่จอจัน1บาทาลูกพัก ตาเดินหมากสีแดงเดินขุนมาที่ชอชิง5และจังหวะนี้สีขาวซ้ำเข้าไปอีกทีนึงครับ เซมีสุดแต้มนี้สีแดงเดินขุนอย่างแผ่วเบาเข้าในแล้วครับตอนนี้ชิดในหน่อยพี่ โอ้แต้มนี้สีขาวเดินโคนมาอีกครับและจังหวะนี้สีขาว เดินโคนเข้ามาหวังจะเข้าลุยแล้วสีแดงเดินขุนครับและนี่กดเข้าไปอีกทีนึงครับ ไม่เอียงให้รู้ไปจังหวะนี้พี่ช้างวังปูเดินโคนผูกครับ นี่คือจังหวะจุดหยินตบของพี่ช้างเลยนะครับและตาเดินนี้สุดยอดเซียนเดินเบี้ยงหงายครับ ตาเดินนี้ดูเหมือนช้างพี่ช้างวังปูจะถูกพันธนาการด้วยเรือนะครับตาเดินนี้สีแดงเดินขุนครับนาคมุดบาดาลตำแหน่งที่ชอชิง7และ สีขาวเดินขุนหลอกให้ลุกครับหลอกให้เผลอใจครับ แต่นี้สีแดงรุก สังเกตนะครับโคนยังขาดอยู่แล้วม้ามาลุกนะครับ สีขาวเดินขุนครับถ้าเกิดลุกอีกทีเขาติดโบ๊ะเข้ามานะครับนี่ไม่ต้องเสียตัวตัวหนึ่งแน่นอนครับพี่ช้างจึงเลือกกลับที่ตั้งเดิมครับ เดินหมากสีขาวจังหวะนี้ชาร์จโคนเข้าไปเลยครับแต้มติ๋มเก็บเห็ด และเป็นตาเดินของพี่ช้างวังปูนั้นบอกว่าไม่ไหวครับ ขอยอมแพ้ไปในตานี้ครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยให้จบกันนะครับว่าจะจบแบบใดครับท่านผู้ชมครับ ก็ตามล็อกเลยครับสีแดงเดินม้าถ้าเกิดกินโคนจะถูกลุกคาด สีขาวนั้นเดินเรือมาขู่กินม้าสังเกตม้าจะไม่มีตาไปเท่าไหร่แล้วครับกลับมาก็ถูกกิน2นะครับ แต้มนี้สีแดงรุกและสีขาวเดินแพ้กวยเอียงครับ สังเกตม้าสีแดงครับ ห้อยเทียนเหลาแล้วก็ตอนนี้เดินม้ามาที่ยอหญิง4และสีขาวกิน ม้าขาหักเรียบร้อยตาเดินของหมากสีแดงต้องเดินขุนแล้วครับ สีขาวรุกนำขุนติดเรือเพื่อหวังจะให้เรือกระชากออกเพื่อจะได้ขยับมาได้แต่สีขาวไม่เดินแบบนั้นครับ เดินเบี้ยหงายตำแหน่งที่ชอชิง6ล็อกอำมหิตครับตาเดินหมากสีแดงเดินขุนและไปแล้วครับโคนครับ ขุนยักษ์จับลิงสีแดงเดินขุนตามอีกจังหวะนี้สีขาวเดินขุนตาม สังเกตม้าแดงครับแทบไม่มีเวลาเดินแล้วครับถ้าเกิดเดินมาเขาเอาขุนแพ็คเข้าไปหลับครับ เดินขุนออกก่อนครับสีแดงครับ แต้มนี้สีขาวเดินขุนและจังหวะนี้สีแดงเดินขุนด้วยครับ แล้วก็จบตรงที่ตำแหน่งนี้ครับขุนตำแหน่งที่ขอไข่6ตาเดินของหมากสีแดงครับก็คงเดินม้าเฮือกสุดท้ายแสนอาลัยและลุกปากเข้าไปสีแดงนำม้าปิดนะครับ แล้วก็จะหลับสนิทสิทธิ์นอนนานทันที เกมก็น่าจะจบลงแบบประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารับชมการไล่รูปหมากสวยๆท้ายเกมกันต่อนะครับ การไล่ด้วยหมากนะครับด้วยเรือและโคนบางเดียวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันนะครับจูล่งฝ่าทับรับอาเตานะครับว่าจะเก็บงานได้ไหมสีขาวเดินก่อนหน้าโคนปกตินะครับสีขาวเดินขึ้นข้างบนนะ สีขาวใช้เรือรุกครับสีดำเดินขุน จังหวะนี้สีขาวเดินโคนขึ้นครับถ้าเกิดชักเรือออกนี่โดนตูมจนเลยนะครับ สีดำก็ต้องอยู่กับที่ครับ สีขาวเดินขุนตามอีก สีดำก็ยังออกเรือไปไหนไม่ได้ครับเดินขุนครับและจังหวะนี้สีขาวเดินโคนครับ ถ้าเกิดว่าออกเรือไปตำแหน่งอื่นนี่จนทันทีนะครับก็คือเขาจะเอาเรือเอาโคนนะครับ รุกตรงๆนะครับแล้วก็จะนำเรือรุกที่ยอหญิง5 สีดำก็ต้องเดินเรือกันเอาไว้เหมือนเดิมครับ ตาเดินหมากสีขาวครับสีขาวก็เดินเรือออกมาครับที่ชอชิง3สีดำเดินเรือครับสีขาวเดินขุนครับยังติดตาจนอยู่นะครับเรือออกไม่ได้นะ สีดำก็เดินเรือเล่นครับล่องนภาแล้วครับตอนนี้รุกครับ สีดำเดินขุนชิดในแล้วครับหลังพิงเชือกสีขาวเดินโคน จังหวะนี้เรือก็ยังออกไม่ได้อีกครับเพราะจะเอาเรือรุกจนนะ สีดำก็ต้องเดินเรือกันเอาไว้ครับและสีขาวกระชากวิญญาณเลยครับตำแหน่งที่ขอไข่7แต้มนี้เกิดอะไรขึ้นครับสีดำรุกครับ เดินขุนรุกอีกครับ ดูครับออกไกลเลยครับจูลงฝ่าทับรับอาเตาครับ ขุนศึกเพียงนายเดียวครับ โอ้โหเนี่ยครับอุ้มเด็กหนึ่งคนครับวิ่งเข้ากองทัพของโจโฉครับ และจังหวะนี้ สีดำเนี่ยเดินเรือกลับไปกันนะครับท่านผู้ชมครับ สีดำเดินเรือกลับไปกันสีดำเดินเรือกลับไปกันนะครับตำแหน่งที่ งองู8นะครับแล้วก็เป็นจังหวะของสีขาวที่จะรุกจนครับ ที่ยอหญิง7สลบชัยครับผม ให้เสียงภาษาไทยโดย อินซี เขกเข่า Radio